ค่ะวันนี้เรามาทำ naan bread นะคะ เรียกนานหรือแนนนี่แหละ นะคะ Yai L ก็เรียกนานนะคะ ใส่มันฝรั่งบดลงไปในชามผสมนะคะ แล้วก็ใส่เครื่องเทศนะ Yai L เลือกเป็น เครื่องเทศหอมๆของอินเดียนะคะ ใครจะใส่ผงพาสเล่ลงไปก็ได้นะคะ ใส่พริกไทยป่นลงไปเล็กน้อยนะคะ พอให้หอมนะคะ แล้วก็ใส่เกลือป่นลงไป เล็กน้อยนะคะ ใส่ลงไปในชามผสม แล้วก็คนๆให้เข้ากันเด้อค่ะเด้อ แล้วก็จะใส่ ต้นหอม ซอยนะคะ ซอยชิ้นเล็กๆเด้อ ทีนี้ Yai L ปกติก็จะมีพาสเล่สดนะคะ แต่วันนี้มันหมด ก็เลยไม่ได้ใส่ ใส่หอมซอยแทนนะคะ แบบนี้ก็ได้เหมือนกัน ใครมีอะไรจะใส่ลงไปเช่น ผักชี ก็ใส่ได้นะคะ คือรสตามใจชอบ naan bread นะคะ ขนมปังแน่นจ้า นี่ แย่ก็สิใส่ชีสขูดลงไปด้วยนะคะ เพื่อที่จะได้เพิ่มความอร่อยให้แก่ naan bread นะคะ นี่ เอิ้นบ่ค่อยถูกดอกเพราะว่าขนมปังชนิดนี้ Yai L ก็เพิ่งหัดทำนะคะเนี่ย หัดทำเป็นครั้งแรกก็ทำคลิปเลยนะคะ กล้าไหม <laughs> <laughs> มันไผสิเฮ็ดตาม Yai L ก็ได้เด้อค่ะเด้อ Yai L ก็ไปเบิ่งหมู่เขามาบักหลายหนึ่งใน YouTube นี่แหละขอบคุณทุกๆไอเดียเลยนะคะ ทุกๆความรู้นะ Yai L ก็ใส่ชีสลงไปแล้วนะคะ ก็สิใส่มือคนให้มันเข้ากันนะคะ กับไอ้มันฝรั่งนะคะ ใส่มือคนให้มันเข้ากันกับชีสนะคะ แล้วก็จะทำเป็นก้อนอย่างนี้แหละ เพราะว่าจะทำเป็น3ชิ้นเนาะค่ะเนาะ มื้อนี้สิเฮ็ดขนม3ชิ้น ขนมปัง3ชิ้น ก็เลยทำเป็น3ก้อนนะคะ นะ แบบนี้เลยนะคะ จะปั้นแน่นเลยเด้อค่ะเด้อ เดี๋ยวเราก็จะได้มาใส่ในแป้งเนาะ ทีนี้ Yai L ก็จะเติมน้ำเปล่านะคะ น้ำก๊อกเด้อค่ะเด้อ ลงไปในชามผสม กะเอานะคะ สูตรนี้ไม่ตายตัวค่ะ Yai L จะใส่น้ำลงไป น้ำเปล่า แล้วก็จะใส่น้ำมันมะกอกค่ะ น้ำมันมะกอก ใส่น้ำมันมะกอกลงไป1ช้อนโต๊ะนะคะ แล้วก็จะใส่เกลือลงไปเล็กน้อยค่ะ ค่ะ Yai L ก็เติมเกลือลงไปนิดหน่อยนะคะ สูตรนี้ไม่ตายตัวเด้อค่ะเด้อ แป้งก็ใส่แป้ง2อย่าง อย่างละเท่าๆกันนะคะ คนส่วนผสมทั้งหมดให้เข้ากันนี่นะ น้ำกับน้ำมันมะกอกแล้วก็เกลือนะคะ แล้วเราก็จะเติมแป้งลงไปเด้อค่ะเด้อ แป้ง2อย่างนี่แหละ แป้งสาลีกับแป้ง self raising เนาะค่ะเนาะ ใส่2แป้งนี้นะคะ มันจะได้นุ่มๆกรอบๆขนมปังอันนี้มันสินุ่มข้างในนะคะ แล้วก็ข้างนอกก็จะกรอบอร่อยนะคะ กินกับแกงเผ็ดก็แซ่บค่ะ ขนมปังนี้ที่หัดทำเพราะว่าชอบรับประทานค่ะ ที่นี่ Yai L ก็สิใส่แป้งลงไปแล้วเด้อค่ะเด้อ ส่วนผสมเท่าๆกันนั่นแหละไม่ตายตัว ก็ใส่น้ำลงไปเกือบแก้วหนึ่งก็ต้องใส่แป้งลงไปผสมให้มันได้ส่วนผสมเหนียวๆแบบนี้นะคะเนี่ย คนให้เข้ากันแบบนี้นะคะ นี่ ใส่แป้งจักถ้วยหนึ่ง คันบ่พอก็ใส่ลงไปอีกครึ่งถ้วยนะคะ ก็สังเกตดูเอาเองนะคะ เนี่ยมันไม่ยากเลย ก็แค่เอามานวดบ่ให้แป้งติดมือมันก็สิเป็นขนมปัง <laughs> เมื่อก่อนไม่เคยคิดจะทำเลยอีหลีเด้ ต้องขอบคุณ YouTube นี่แหละค่ะ ที่มีคลิปต่างๆมาให้ดูนะคะ แล้วอยากกินอะไรเนี่ย เราก็สามารถทำเองได้เลยนะคะ แจ้วนี่บ่แม่น professional มาแต่ไสเด้อค่ะเด้อเนี่ย เอาแป้งออกมาเด้อค่ะบัดนี้ ถ้าแป้งติดมือก็บ่ต้องห่วงก็เอานั่นล่ะ เอาแป้งสาลีอันที่มันเป็นผงๆนะ แป้งนวลนะคะ มาลูบๆเดี๋ยวมันก็ออกเองนะคะ เราก็จะจัดการค่ะ เราก็จะจัดการนวดๆลูบๆแป้งให้มันไม่ติดมือนะคะ โดยใช้แป้งนวลเป็นตัวช่วยเด้อค่ะเด้อ การนวดไปแบบนั้นละ ก็บ่ได้ต้องนวดหลายหรอกค่ะ นวดแค่แป้งไม่ติดมือนะ เขาบอกอย่างนั้นค่ะ สูตรเขาเนาะ แต่ว่าแย้วเฮ็ดมามันก็แซ่บ มันก็ได้ผล ก็โอเคนะคะ ทำครั้งแรกก็ประสบความสำเร็จนะคะเนี่ย นวดๆไปค่ะ เดี๋ยวแป้งก็ไม่ติดมือแล้วนะคะ การทำขนมปังนี้แอลชอบนะคะ เล่นแป้งนี่ <laughs> นุ่มๆเหนียวๆเนี่ยนะคะ มาอยู่อังกฤษ 10 กว่าปีนะ ไม่เคยคิดจะทำขนมปังเลย จนกระทั่งตอนนี้ ว่างมากค่ะ ก็เลยจัดการซะเลยนี่เห็นบ่แป้งมันก็ไม่ติดมือแล้วนะคะ ตอนนี้ เมื่อแป้งมีลักษณะแบบนี้ เราก็จะทำเป็นก้อนกลมๆก่อนเนาะค่ะ ตามนั่นละตามที่แย้วเฮ็ดให้เบิ่งนี่ละผู้ใดอยากหาเฮ็ดนำแย้วก็ได้เด้อค่ะเด้อ แต่ว่าผู้ใดอยากเบิ่งช่องที่เขาเจ้าเฮ็ดเก่งๆก็ดีคือกัน เพราะว่าเขาเจ้าบอกเข้าใจดีเนาะ แต่ยายแอลนี่ก็สิเฮ็ดตามนี่ล่ะ ตามเขาเรียกว่าตามสไตล์ของยายแอลนี่ล่ะ ซ่าๆเนิบๆอยู่นี่ล่ะค่ะเนี่ย นวดเสร็จแล้วก็สิมาตัดแป้งนะคะ เราจะแบ่งแป้ง เราจะทำ3ชิ้นเนาะค่ะเนาะ ยายแอลก็สิแบ่งเป็น3ชิ้นนะคะ เนี่ยมีดอีหยังอยู่ใกล้กับมาตัดก่อนเฉย <laughs> ตัดไปเลยค่ะ <laughs> ขี้คร้านไปหยิบเอามีดอยู่ในลิ้นชักเด้ค่ะ เห็นบ่ ตัดเป็น3ชิ้นนะคะ เท่ากันก็ได้ไม่เท่ากันก็ได้ค่ะ ไม่ต้องซีเรียสนะคะ นี่ แล้วเราก็จะมาทำเป็นก้อนกลมๆนะคะ ก็ทำเป็นก้อนกลมๆ3ก้อนนะ แล้วเราก็จะมาคลึงแป้งนะคะ มันง่ายมากเด้อขนมปังนี่เนาะ เมื่อก่อนไม่ได้เคยคิดว่าขนมปังมันจะทำง่ายนะคะ โดยเฉพาะขนมปังนาบกระทะแบบนี้เนี่ย ยายแอลชอบนะ มันเหมือนแป้งจี่นี่แหละ ข้างในมันก็จะเป็นไส้มันฝรั่งนุ่มๆเนาะ กับชีสนะ มันก็จะอร่อยนะคะ เนี่ยเราก็จะใส่ไส้ลงไปนะ เรามีไส้อยู่3อัน เราก็มีขนมปังแป้ง3ชิ้นเนาะ เนี่ยปิดนะคะ ปิดปิดปิด ทำตาม นั่นแหละค่ะ ที่แอลทำนั่นแหละค่ะ ปิดแป้งนะคะ นี่แหละ เสร็จแล้วเราจะได้นำเอาไปคลึงแล้วก็นำไปทอด เนาะ ทำครั้งแรกก็ อร่อยเลยนะ นุ่มๆกรอบๆนะคะ เราก็จะคว่ำหน้าเขาลงตรงที่เราคลิปไว้ รอยคลิปเมื่อกี้ แล้วเราก็จะเอาไม้กลิ้งนี้นะคะ มาคลึงเขาออกให้เป็นแผ่น บางพอประมาณนะคะ ตามนั้นเลยค่ะ ค่ะ นำลงไปทอดนะคะ ยายก็เตรียมกระทะไว้จนร้อนแล้วนะคะนั่น นี่ มาดูระดับความ พองนะคะ นี่ ก็จะพองขึ้นมานะคะ เป็นบางจุดนะคะ ขนมปังแนนเนี่ย ยายแอลไป ยายคิดว่ายายแอลทำโอเคอยู่นะคะ เพราะว่ามันพองขึ้นมาอยู่ก็แสดงว่า ประสบความสำเร็จในระดับหนึ่งนะคะ เนี่ย ค่ะเราก็ทอดนะคะ กลับไปกลับมาจนแน่ใจว่าแป้งสุกนะคะ เห็นไหมคะ เขาจะ พองขึ้นมาตรงกลางๆนะคะ ขนมปัง ข้างในไส้มันฝรั่งนะคะ ชีสเนาะ ข้างในนุ่มข้างนอกกรอบเนี่ย ก็อร่อยค่ะ แสดงว่าประสบความสำเร็จ <laughs> นะคะ เนี่ย ได้แล้วค่ะ 2แผ่นนะคะ ยายแอลว่าจะทอดให้ดูหมดทั้ง3แผ่น มันก็คงจะคลิปยาวไปเนาะ ก็ได้2แผ่นนี้ค่ะ เราจะรับประทานเปล่าๆก็ได้นะคะ กับสลัดก็ได้ หรือว่าจะรับประทานกับแกง เผ็ด แกงเขียวหวานอร่อยทั้งนั้นเลยนะคะ เดี๋ยวจะมาตัดให้ดู นะคะ แล้วจะชิมเนาะ Yai L จะชิมขนมฝีมือของตัวเองค่ะ ฝีมือล้วนๆ <laughs> ถ้าเพื่อนๆอยากจะลองทำก็ง่ายค่ะ ทำตามได้เลยนะคะ ถ้า Yai L ทำได้ทุกคนก็ทำได้เนาะ เราก็จะตัดเป็นชิ้นแบบนี้นะคะ ค่ะ คลิปนี้ก็ยาวเวินเวอร์เลยนะคะเนี่ย <laughs> เนี่ยตัดเป็นชิ้นแบบนี้รับประทานกับกาแฟหรือน้ำชานะคะ ตอนเช้าๆหรือตอนบ่ายๆก็ดีค่ะ โอเคนะคะ คลิปนี้ก็จะจบไว้เพียงเท่านี้ด้วยการชิมขนมปังกรอบนอกนุ่มในนะคะ สวัสดีค่ะ พบกันใหม่คลิปหน้านะคะ บ๊ายบายค่ะ